สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
อะไรเอ่ย สีแดงแดง สร้างความฉงนชวนสงสัยให้กับสัตว์เลื้อยคลานสี่ขา ที่มีชื่อว่าอีกัวน่า เป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า พบกระจายพันธุ์ในเม็กซิโก อเมริกากลาง รวมทั้งเกาะต่างๆในภูมิภาคแคริบเบียน และพอลินีเซีย นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชมการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการนำดอกไม้สีแดง แขวนไว้ในส่วนแสดงอีกัวน่า ตามไปชมกันค่ะ แล้วอีกัวน่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอดอกไม้สีแดง เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
รุ่งเรืองตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง เก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรง กระต่ายเลี้ยงพอ หมูป่าหมากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ